สมัยก่อนเนี่ยเราเคยจะมองว่าเป็นคู่แข่ง เป็นศัตรู เป็นคู่ต่อสู้ ซึ่งจะต้องฆ่าฟันกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะ บทเรียนที่เราทุกคนได้รับกันมาแล้วเนี่ยเราพบว่าถ้าเราทำกันอย่างนั้นเนี่ยทุกคนไม่มีทางอยู่รอด ผมยังเชื่อมั่นอยู่อย่างว่าคนไทยเนี่ยคำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญ เราเชื่อว่าถ้าเพื่อนเราเยอะนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่น แล้วถ้าทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นความสำเร็จมันก็อยู่ไม่ไกล
ความสัมพันธ์ที่ดีจากความที่เรามีความน่าเชื่อถือมีความจริงใจนี่แหละนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีนี้ก็จะพัฒนาไปสู่ความร่วมมือระหว่างกันนะครับ เราเรียนรู้จากคนที่ดีกว่าเก่งกว่าในบางเรื่อง ก็ทำให้เราสามารถจะพัฒนาขีดความสามารถของเราได้เร็วขึ้น
พวกเราคือนักวิชาชีพ การทำงานเป็นทีมเป็นภารกิจที่สำคัญ การทำงานเป็นเครือข่ายและพันธมิตรเป็นความท้าทายที่สำคัญของพวกเรา มองผู้อื่นในฐานะที่เท่าเทียมกัน มองผู้อื่นในฐานะที่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ซึ่งหมายถึงทั้งภายในองค์กรเอง ทั้งภายในเครือข่ายเราเอง และภายนอกเครือข่าย
ไม่มีใครคนเดียวหรือหน่วยงานเดียว ที่จะเก่งพอไปทุกเรื่องสิ่งที่เราดีที่สุดก็คือการทำเรื่องการแพทย์ แต่การแพทย์ไม่ใช่อย่างเดียวที่จะตอบคำถามของคุณภาพชีวิตยังมีกิจการอื่นอีกหลายอย่าง ซึ่งต้องมาร่วมกัน เพื่อทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆ